นี่เป็นเรื่องสำคัญ
และส่วนใหญ่ก็คือวงเงินสมมติว่าคอนโดอันนี้ราคาล้านห้า
อืม
บางทีพอเรากู้ไปแล้วแบงก์อาจจะไม่ได้ให้มาเต็มราคาล้านห้าก็ก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ที่เหลือเราก็ต้องหาโปะเอง
ใช่
ส่วนมากก็จะประมาณ
ถูกต้อง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคอนโดแพงระดับหลายสิบล้านขึ้นไปก็อาจจะ
อืม ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น
อ๋อคือมันก็จะคือยิ่งแพงแบงก์ก็จะยิ่งปล่อยลดหลั่นลงมาเรื่อย
ครับ เขาเขาจะมีเขาจะมีสัดส่วนของเขาอยู่
ขึ้น
ๆอาครับ
ครับ
จริง ๆ ขึ้นกับฐานรายได้ของแต่ละคนด้วย
ครับ
ครับผม
มากกว่า ใช่ครับ
งั้นทั้งสองท่านครับสมมติผมกำลังจะซื้อคอนโดแล้วครับมีเงินดาวน์อยู่แล้วนะฮะเตรียมตัวยังไงดีกับการที่จะไปกู้แบงก์
อืม
จริงๆหลักๆควรจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับหนึ่ง สอง สามที่ที่สำคัญสุดว่าคุณจะต้องเตรียมตัวประมาณแนวๆนี้ครับ
เอ่อจริงๆแล้วก็เอกสารเป็นมาตรฐานนะครับก็คือเราเตรียมเอกสารอะไรทุกอย่างให้พร้อม
ครับผม อือฮึ
แล้วก็อย่าทำตัวให้เครดิตตัวเองเสีย
ครับ
อย่างเช่นผ่อนทีวีอยู่เครื่องเดียวเงี้ยอย่าให้มันขาด
อะฮะครับผม <laughs>
ง่ายๆเลยนะครับบัตรเครดิตอะไรทุกอย่างรักษาเครดิตตัวเองให้ดี
อะฮะ อาครับ
ในระยะเวลานั้นพอถึงเวลาไปกู้แบงก์เนี่ยจริงๆแล้วทุกโครงการเขาจะมีแบงก์เป็นเป็นคน
อือฮึ ครับ
support
อืมครับผม
เขาก็จะบอกเรามาก่อนที่จะถึงงวดโอนว่าให้เตรียมเอกสารอะไรบ้างไม่ใช่เรื่องลำบากยากเย็นอะไรครับ
อือฮึ ครับ อืม
ขอให้
แต่ก็ต้องเตรียมเงินก้อนไว้นิด
ครับ
ใช่ครับ
นึงนะครับเพราะว่า
อือฮึ
วันโอนวันโอน
จังหวะโอนเนี่ย
ครับ
ใช่จะมีค่า
ต้องมีค่าใช้จ่ายในการโอนอีกบ้าง
ครับผม
ค่าส่วนกลางที่ต้องจ่ายล่วงหน้า
อะฮะ
ครับพวกนั้น
ก็คือพวกนี้จะต้องเตรียมไว้เราก็ต้องเตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะครับ
ในระดับหนึ่งขึ้นอยู่กับสัดส่วนของราคาห้อง
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
อือฮึ
ว่าเท่าไหร่
เคยได้ยินมาเหมือนกันครับว่าคอนโดจริงๆก่อนที่จะรับการโอนเนี่ยเราต้องตรวจให้ดีเลยใช่ไหมครับเพราะบางทีถ้าหากว่าเราไม่ตรวจแล้วส่งไปเขาบอกว่าจะมาตามหาให้มาดูแลมาซ่อมทีหลังเนี่ยยากจริงไหมครับ
ใช่
อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับ
บาง developer บางเจ้าเจ้าของเจ้าของโครงการบางเจ้าก็ดีมาก
อือฮึ ครับผม
คือต่อให้โอนไปแล้วเขาก็รับผิดชอบดี
อะฮะ
แต่ก็ส่วนใหญ่ก็
ครับ
แน่นอนนะครับคือลูกค้า สองถึงสามร้อย คนเข้ามา
ครับ
คนนี้ยังไม่โอนถ้าโอนเสร็จเขาก็ได้ตังค์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามทำให้ลูกค้าโอน
อือฮึ ครับผม โอนให้เร็วที่สุด
เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้
ครับ
priority ที่ดีกว่า
อืมครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แต่ไม่ได้หมายถึงทั้งหมด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจโอนเนี่ย
อือฮึ
ควรทำให้ให้ให้เนียบให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะโอนถือเป็นมาตรฐาน
ครับผม อืม
มันแฟร์ทั้งสองฝ่ายท
ครับผัม
้งทั้ง developer แล้วทั้งทั้งตัวเจ้าของห้องเองครับ
อะฮะ คืองั้นในฐานะผู้บริโภคเองก่อนที่จะรับคอนโดเพื่อมาเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับควรจะตรวจให้ก่อนว่าควรไหนอันไหนควรซ่อมอันไหนควรอย่างไรใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ถามถึงหนังสือบ้างดีกว่านะครับหนังสือเล่มนี้ครับนะฮะจะตอบโจทย์อะไรให้กับคนที่กำลังอยากจะได้คอนโด
อืม
เรื่องหลักๆเลยครับให้ให้ให้แนะนำดีกว่าครับ
อืม ครับ
คือหนังสือเล่มนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับคอนโด
ครับผม
คนที่จะซื้อคอนโดเป็นมือใหม่นะครับ
มือใหม่
ครับผม
ก็จะมีเรื่องพูดถึงการดูคอนโด การเลือกห้อง
ครับ
การพูดถึงทำเล
อือฮึ
การดูว่าทำเลรอบข้างเป็นยังไงการที่ดูว่าคอนโดเนี้ยเหมาะสมกับเราไหม
ครับ อือฮึ
โดยที่ว่าหนังสือเล่มนี้ราคาก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืมครับผม
ข้างในเนี่ยจะแบ่งเป็นสักประมาณเกือบเกือบสี่สิบบทนะครับ
อือฮึครับ
แต่ละบทก็จะเป็นเรื่องย่อสั้นๆนะครับ
ครับผม อือฮึ
ที่จะยกตัวอย่างของจริง เอามาให้ดูว่า
อือฮึ
เฮ้ย คอนโดตึกนี้นะ
ครับ
example ว่าเหตุการณ์มันเคยเกิดที่ตรงนี้เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
อืมครับผม
แล้วเอาไปประยุกต์ใช้กับ สิ่งที่เรากำลังจะซื้อได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ และอย่างนี้มีโครงการแต่ละโครงการอยู่ในนี้ด้วยไหมฮะมีการวิเคราะห์โครงการแต่ละโครงการแต่ละพื้นที่บ้างไหมฮะ
เรายกเคสจริง
เรายก
ของจริงครับ
กรณีตัวอย่างอะนะฮะ
จริงเลยฮะ
ครับ
เป็นของจริงแต่ว่าไม่ได้เป็นบทวิเคราะห์โดยละเอียด
ครับผม
ครับ
ครับผม
บทวิเคราะห์โดยละเอียดเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์ think of living dot com
คือต้อง
นะครับ
อืมครับ
ต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นก้าวแรก
อือฮึ ครับ
สำหรับคนทุกคนผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่มีโอกาสซื้อบ้านแค่ครั้งหรือสองครั้งเท่านั้น
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เตรียมข้อมูลพวกนี้มาก่อน
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
เสร็จแล้วอันนี้มันเป็นแค่ guideline คร่าวๆก่อนหลังจากนั้น
ครับ อ่าฮะ
advance เนี่ยเดี๋ยวจะมีต้องต้องเข้ามาศึกษาข้อมูลอีกเยอะครับ
อืมครับผม
ถึงถึงจะเรียกว่าเหมาะสม
จริงๆต้องบอกว่าใครที่กำลังจะซื้อคอนโดแล้วเนี่ยนะครับไม่ต้องไปวิเคราะห์หาข้อมูลเองแล้วใช่ไหมฮะคือมีคนที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วล่ะในการตัดสินใจของคุณแทนที่คุณจะต้องมานั่งหาข้อมูลเองผ่านหนังสือเล่มนี้ได้เลยนั่นเองนะครับจริงๆถามหน่อยดีกว่าครับคือคอนโดเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีคนที่ซื้อเป็นของตัวเองด้วยบางคนซื้อไว้เก็งกำไรด้วยแต่ละท่านได้วิเคราะห์ไว้ไหมฮะว่าการซื้อเก็งกำไรหรือว่าการซื้ออยู่เองส่วนใหญ่นี่คือเป็นข้อมูลของการซื้ออยู่เองทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ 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 อืม
หนังสือเล่มนี้ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลของการซื้ออยู่เอง
ใช่ครับ สำหรับการซื้ออยู่อาศัย
ครับผม
ใช่
เอง
อือฮึครับ
แต่ถ้าเป็นการเก็งกำไรหรืออะไรเนี่ย ก็ผมเชื่อว่าข้อมูลพวกนี้เขาคงทราบหมดแล้ว
ครับ
อ่าครับผม
อ่า ก็ต้อง
ครับ
advance ไปอีกขั้น
ครับ
อือฮึครับ
หนึ่งแล้วครับ ใช่
แล้วอย่างนี้มีคำถามคำถามหนึ่งที่มักจะถามผมเองก็ถามตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับว่าถ้าซื้อคอนโดแล้วผ่อนไม่ไหว
ใช่
อืม
ทำยังไงดีทั้งสองด้านมีประสบการณ์อะไรอยากจะบอกไหมฮะว่าถ้าหากว่าซื้อแล้วมันผ่อนไม่ไหว
อืม ก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือ
ครับ
พยายามผ่อนให้ไหวที่หนึ่งส่วนอันที่สองก็คือถ้าผ่อนไม่ไหวเนี่ย
ครับ <laughs> ครับ
เราจะถูกเรียกว่าถูกยึด
อ๋อถูกยึดอือฮึ
แต่ถ้าเราไม่อยากถูกยึด
ครับผม
เราก็ต้องพยายามขายดาวนั้นไปให้ได้
อืมครับ
ซึ่งมันก็มีตลาดการขายดาวตรงนี้อยู่
ครับผม
แต่ก็ การขายแบบสบายๆกับการถูกบังคับขายเนี่ยฟีลลิ่งมันต่างกันนะ
ครับ อ่าฮะ ครับผม
ใช่ก็ไม่อยากให้เกิดความรู้สึกแบบนี้
ได้ครับอ่าทั้งสองท่านอยากจะให้ฝากนิดนึงดีกว่าครับกับใครที่อาจจะกำลังอยากจะซื้อคอนโดอยากจะมีที่อยู่เป็นของตัวเองนี้นะครับมีอะไรอยากจะฝากไหมก็ลองฝากได้เลยครับ
ครับผมคิดว่าซื้อคอนโดเนี่ยหรือซื้อบ้านนะ
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่ามันกำลังจะทำให้เราเป็นหนี้ไปอีก
อ่าฮะ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนครับบางทีเดินเข้าไปในโครงการแล้วเนี่ย เซลล์หรือ พนักงานขายหรือสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเขาบิ้วอารมณ์ให้เราตัดสินใจเร็วเนี่ย
อือฮึ ครับผม
ก็อยากจะบอกว่าอย่าใจร้อนนะครับก็
ครับ
ก็ ศึกษาหาข้อมูลให้มากก่อนนะครับก่อนที่จะทำการตัดสินใจจองอะไรไปครับ
ครับผม ครับผมได้ครับอีกท่านหนึ่งครับ
ก็ นังเอ่อ ตัวคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับ มันมีขึ้นเยอะ มันมีเยอะ แล้วก็มี choice เยอะ มีตัวเลือกเยอะ ก็บางครั้งเราไปดูคอนโดเนี่ยบางก็จะเดินไปที่ทำเลแดดร้อนๆ ดูงานก่อสร้างบ้างล่ะ หรือว่าไปที่ไซต์บ้างล่ะ ก็เหนื่อย
อืม
แต่ว่าถ้าไปสัก สามสี่ ครั้งก็ก็หมดแรงละ แต่คิดว่าถ้ามันจะอยู่กับเราไปอีก
อืม
สิบยี่สิบ ปีเนี่ย ก็อยากจะให้ไปเยอะๆ สัก ยี่สิบ แห่งเป็นอย่างต่ำนะครับ
อืม
อืมครับผม
เพื่อที่จะได้รู้ว่าแต่ละแห่งเนี่ยต่างกันยังไง
อืม
แล้ว
อืม
อือฮึ
ค่อยเลือกในสิ่งที่เราต้องการ
ครับผมอีกสักคำถามอันนี้เป็นคำถามส่วนตัวเหมือนกันครับถามว่าคอนโดทุกวันนี้นะครับที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกท่านเอ่อทั้งสองท่านนะครับวิเคราะห์ไปยังไงว่าในอนาคตคอนโดเมื่อมันมีเยอะเนี่ยนะครับราคามันจะถูกลงหรือคิดว่ามันจะแพงขึ้นไหมฮะ
จะแพงขึ้นเรื่อยๆครับ
น่าจะแพงขึ้นใช่ไหมฮะ
เพราะว่าอันเนื่องมาจากว่าคอนโดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผลิตขึ้นมาได้เหมือนรถยนต์
ครับผม
แต่คอนโดต้องผลิตขึ้นมาบนดิน
อ่าฮะ
ซึ่งพื้นดินในบ้านเราราคาต่อตารางเมตรมันแพงขึ้นเรื่อยๆครับนั่นคือสิ่งที่เป็นต้นทุนที่สำคัญที่ทำให้มันต้องแพงขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อครับผม อือฮึ ครับ อือฮึหลายคนที่อาจจะชั่งใจว่าเอ๊ะในอนาคตมันถึงถึงแม้ว่าจะมีเยอะขึ้นมันอาจจะถูกลงก็ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมฮะอ่ะอย่างนี้ครับใครที่อยากจะได้หนังสือเล่มนี้ครับนะฝากโปรโมทหน่อยแล้วกันครับว่าสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ
ก็ที่ ซี เอ็ด บี ทู เอส ในอินนะครับ ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ตามร้านหนังสือชั้นนำ
ครับผม
นะครับ
หรือแม้แต่เว็บไซต์ของทั้งสองท่านคือเว็บไซต์อะไรนะครับอีกครั้งหนึ่ง
เว็บไซต์ think of living dot com ครับ
think of living dot com ครับ
ครับผมนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละครับเชื่อว่าวันนี้นะครับคุณผู้ชมที่กำลังอยากจะมีคอนโดหรือว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองนี้นะครับคงจะมีคำตอบให้กับตัวเองแล้วนะครับกับการพูดคุยในวันนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าคลิป of the day ครับ